สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับต้องบอกว่าขอมอบเป็นของขวัญสำหรับแฟนรายการเลยแล้วกันครับสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ณขณะนี้ครับที่หลายท่านนั้นก็มีกิจธุระนะครับที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับกลับไปเยี่ยมบ้านหนึ่งในเรื่องที่สำคัญก็คือทำอย่างไรให้เราเดินทางด้วยความปลอดภัยครับวันนี้ครับผมนะครับได้ติดต่อกับผู้ที่รับผิดชอบต้องบอกว่าคิวทองมากๆเลยนะครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นเลขานะครับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับหรือเรารู้จักคือสพฉนะครับก็ขอต้อนรับท่านเรืออากาศเอกนายแพทย์นะครับอัจฉริยะแพงมาครับสวัสดีครับพี่หมอครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะคุยกันเปิดอกเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองในช่วงของเทศกาลปีใหม่แบบนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมใช้ชื่อตอนนี้ว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับโทร1669หมายเลขนี้หลายท่านคงคุ้นหูดีครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีการให้บริการที่เรานั้นควรจะรู้และเดี๋ยวนี้ครับเขามีแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองครับพี่หมอครับก่อนที่เราจะคุยกันเจาะลึกในเรื่องของหมายเลข1669นะครับอยากให้พี่หมอเล่าถึงสถานการณ์ของนะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านเราปัจจุบันนี้นะครับแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่า เอาภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉินก่อนนะครับ
ครับ
ใน 1 ปีนะฮะจากตัวเลขของจากทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
มีคนป่วยที่เข้าห้องฉุกเฉินเนี่ยปีละประมาณ 35 ล้านครั้ง
โอ้โห35 ล้านครั้งเลยนะอืมอืม
ครับ ใน 35 ล้านครั้งเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเกือบ10
เออ
ล้านครั้ง
อืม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 
ครับ แล้ว ใน 10 ล้านครั้งเนี่ยพบว่านะครับ <coughs> มีการ
ครับ
โทร ผ่านหมายเลขฉุกเฉิน 1669 เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1,600,000 ครั้งต่อปี
อืมก็ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะอืม
ก็คือความหมายก็คือว่า
อืม
มันมีจำนวนแนวโน้มของการใช้ 169 เพิ่มขึ้น
ครับครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสภาพของความ
อืม
เจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับที่ไปห้องฉุกเฉินจะเห็นว่าใน
ครับ อืมอืม
35 ล้านครั้งจะมีกลุ่มหนึ่งไม่ฉุกเฉินแต่ว่าไปรับบริการนอกเวลาซึ่งกลุ่มนี้อาจจะเขาเรียกว่าสะดวก
ครับ อืมอืม
ตัวท่านแต่ว่าอาจจะไปทำให้ จำนวน 10 ล้านครั้งเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องในเชิงของความแออัดได้
อ๋อครับอืมอืม
นะครับ อันนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็มีการใช้
อืม
ผ่านหมายเลขฉุกเฉินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,600,000 ครั้งต่อปีนะครับ
ต่อปีนะครับอืม
แนวโน้มก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับอืม
คราวนี้เนี่ยจากสถานการณ์จากการสำรวจข้อมูลนะครับเพราะว่าในภาพรวมของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับอืม
1,000 คนอันนี้จากข้อมูลนะฮะ
ครับ
ที่มีการสำรวจกันเพราะว่ารู้จัก 1669 อยู่ที่ประมาณสัก90 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหครับก็สูงเลยนะฮะเพราะว่าเลขตัวเลขนี้จำง่ายด้วยนะฮะอืม
นะครับ ใช่ครับแต่ว่าใช้บริการอยู่ที่ประมาณสัก 50-60% ส่วนหนึ่งคือยังไม่ได้ป่วย
อืม
<laughs> เลยยังไม่ใช้นะครับหรือ
<laughs> เออแต่รู้เออเออเออ
รู้จะถือว่าเป็นการรับรู้ที่ดีนะครับ
ครับอืม
และในส่วนของกลุ่มที่ใช้บริการนะครับเราก็มีการสำรวจข้อมูลเหมือนกันว่าใน
ครับ
100% เนี่ยของกลุ่มที่ใช้เนี่ยนะครับก็เพราะว่ามีความพึงพอใจอยู่ที่
อืม ครับ
86%
อืมอืม
นะครับแต่ว่ากลุ่มที่ไม่พอใจก็ไปสำรวจว่าทำไมถึงไม่พอใจนะครับอาจจะเช่นอาจจะเพราะว่าถามเยอะนะครับ
อืม อ่า
มี มาช้าบ้างนู่นนี่นั่นอะไรต่างพวกนี้ก็อาจจะมีส่วนที่จะทำให้เกิดความไม่พึงพอใจอันนี้เป็นตัวเลขที่
<laughs> อ่า ครับ
จาก
อืม
ข้อมูลเขาเรียกว่าวิเคราะห์จาก 1,600,000 ครั้งนะครับที่ดำเนินการมาครับ
ครับอืม ครับก็สรุปได้ง่ายๆนะครับว่าเอาละ1669เนี่ยการรับรู้ทุกคนนะครับ90%รู้จักแน่แต่จะใช้จริงจังเรื่องของกรณีที่ตัวเองฉุกเฉินเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูรายละเอียดเพราะว่าหมายเลขนี้นะครับผมทราบข่าวมาว่าโทรไปเนี่ยจะมีคนรับสายตลอดเวลาไม่ได้เป็น machine นะครับในการพูดนะฮะเพราะฉะนั้นหลายคนก็ใช้บริการเพราะได้ยินเสียงคนแบบเป็นๆนะครับผมถามอย่างนี้เลยแล้วกันครับทำไมพี่น้องคนไทยเมื่อยามป่วยฉุกเฉินจึงต้องเลือกที่จะโทร1669ครับ
ก็ต้องเรียนนะครับว่า ณ <coughs> ปัจจุบันเนี่ยนะเอาเป็นอดีตก่อนละกันอดีตเนี่ยเวลาเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยก็ต่างคนก็ต่างไปหารถไปเองบ้างแหละอะไรต่างๆพวกนี้มันก็เกิดความไม่สะดวก
อืม ครับ อืม
ถ้าเผื่อเจ็บป่วยไม่ฉุกเฉินก็ยังพอนั่งได้ก็แต่ว่าถ้าในกรณีถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉิน
ครับ
หรือต้องนอน
อืม
รถนั่งทำไม่ได้ก็ต้องอาศัยเรื่องของรถนอนเป็นต้นนะครับ
ครับอืม
คราวนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าการโทร 169เนี่ยมีความจำเป็นเหตุผลเนื่องจากนอกจาก การโทรไปนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ใช้คำว่าการโทร 169เนี่ยไม่ใช่การโทรเรียกรถ
อืม
อยากให้คิดว่าการโทร 169เนี่ยคือเป็นการโทรเรียกหมอ
อืม
ความหมายก็คือว่าเมื่อโทรไปแล้วนะครับ 169 เองเนี่ยจะมีการซักถามอาการนะครับว่า
อ๋อเบื้องต้นอืม
มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถไหมหรือบางทีอาจจะให้คำแนะนำก็ได้เพราะเนี่ย
ครับอืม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 ครับอืม
อยากให้มองว่า 1669 เป็นบริการฉุกเฉินทางการแพทย์ซึ่ง
ครับ
สามารถที่จะให้ทั้งคำแนะนำ
อืม
และให้ทั้งทรัพยากร
อืม
ซึ่งหมายถึงรถหรือว่าเรือหรืออากาศยานอะไรต่างๆพวกนี้เพื่อไปช่วยได้นะครับ
อืม อืมอืม
รวมถึงการนำส่งนะครับ
ครับ
ไปยังสถานพยาบาลที่เหมาะสมด้วย
อืมอืม
ซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยคือไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะโทรก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย
โอ้ฟรีด้วยนะฮะอืม อ่า
หรือปฏิบัติการฉุกเฉินไปแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับอัน้นี้ก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่า
โอ ครับอืม
พี่น้องประชาชนเนี่ยควรจะรู้จักหมายเลขนี้
ครับ
แล้วก็อยากจะให้รู้จักหมายแอปพลิเคชันด้วยเพราะว่าปัจจุบันนี้มีแอปพลิเคชันซึ่ง
อืม
สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ง่ายนะครับ
ครับ ก็เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเนี่ยครับคุณผู้ชมผู้ฟังครับผมก็ปรึกษากับพี่หมอนะครับให้พี่หมอสอนว่าเอ๊ะจะโหลดยังไงต้องบอกเลยง่ายมากเลยนะครับเข้าไปที่ App Store นะฮะ
ถ้าเป็น iPhone ก็เป็น
อืม
App Store ถ้าเป็น
อ่า
Samsung ก็จะเป็น Play Store
ครับคือเวลาที่เราโหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับเรากรอกข้อมูลลงทะเบียนไปสิ่งที่ปรากฏอยู่คือข้อมูลพื้นฐานของเรานะครับแล้วก็มันจะบ่งบอกถึงจุดที่เราอยู่เลยโดยที่ไม่ต้องอธิบายกัน
ครับ ใช่ครับ ต้องเรียนนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเวลาโทรเนี่ย 1669เนี่ยจะเสียเวลากับการซักสถานที่เกิดเหตุ
อืม อืม
นานมาก
ครับ
จุดนี้เป็นจุดที่อาจจะทำให้เกิดทั้งความช้าและความไม่พอใจเกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้
อ่า ครับอืม
ในหลักการคือทางเจ้าหน้าที่ ก็อยากจะไปถึงเร็วหรือว่าจากแต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่คราวนี้เนี่ยการมีเทคโนโลยีก็คือแอปพลิเคชันตัวนี้มันจะช่วยทำให้
ครับ อืม
หน่วยหรือว่าทีมฉุกเฉินที่รับสายเนี่ย
อืม
จะรู้ว่านอกจากรู้ว่าอาการท่านเป็นอะไรแล้วสองก็คือจะรู้ว่าท่านอยู่ไหนนะครับยังอาจจะเพียงแค่ confirm ว่าบางทีคนมีแอป ไม่ได้ป่วยแต่ว่าอยู่อีกที่หนึ่งคนป่วยอยู่อีกที่หนึ่งอันนี้ต้องเป็นการทวนสอบนิดหนึ่งว่าโทรมาจากจุดเกิดเหตุหรือไม่นะครับถ้าเผื่อสมมติว่าไม่ได้อยู่เกิดเหตุอาจจะมีจุดอื่น
อืม ครับ อ่า ครับ
อันนี้ก็จะต้องมีการซักถาม
อ้าวไหนๆคุณหมอได้แนะนำนะครับผมโชว์เลยนะครับเดี๋ยวให้ช่างภาพผมได้จับภาพนิดหนึ่งนะครับว่ามันง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับนะฮะพิมพ์
ใช่ครับ
App Store นะหรือโหลดเข้ามาเนี่ยก็คือ EMS ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
1669 นะครับแล้วก็จะมีปุ่มสีแดงใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะครับคือกดแล้วก็เรียกรถพยาบาลได้เลยมันก็จะส่งตำแหน่งของตัวเองว่าอยู่ที่ไหนนะครับนอกจากนั้นครับเมนูที่อยู่ตรงนี้ครับนี่ผมกดให้ดูนะฮะเป็นเมนูที่ให้ข้อมูลความรู้มากมายเหลือเกินอย่างเช่นโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนเนี่ยสมมตินะฮะผมจะกดว่าโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับนี่หรือโรงพยาบาลที่อยู่บริเวณรัศมีที่โดยรอบเราก็สามารถจะรู้เลยว่ามีที่ไหนยังไงบ้าง
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ อันนี้เนี่ยให้เป็นข้อมูลเอาไว้นะเผื่อในกรณีที่ท่านจะไปเอง
อืม ครับอืม
นะครับเพราะว่าอาจจะเลือกโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้หรือต่างๆพวกนี้ได้แต่ว่า <coughs> ในกรณีถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉินแล้วติดต่อเองไม่ได้นะครับผ่าน 169นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง
ครับอืม อ๋อ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีคำแนะนำเรื่องการปฐมพยาบาลนะครับเรื่องของการ
ครับอืมอืม
ทำยังไงถ้าหมดสติไม่รู้สึกตัวทำยังไงหรือว่าแขนหักขาหักเลือดออกทำยังไงมีหมดเลยนะครับ
อ่า นี่ครับมีหลายโรคเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวผมเอาสักอันหนึ่งครับเมื่อนะครับหมดสตินะครับนะ เรื่องของการหายใจหมดสติกระทันหันนะครับนี่เขาก็จะมีรูปบอกเรียบร้อยเลย
ใช่ครับ
ว่าจะทำยังไงโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะอืม
ก็จะมีก็ให้ทำตามคำแนะนำนั้นถ้าเผื่อสมมติว่าทำไปแล้วไปถึงจุดหนึ่งที่จะต้องเรียก169มันก็จะมีหมายเลข169อยู่ข้างในฮะ
ครับอืม ครับ
สามารถที่จะเรียกจากภายในได้
และที่ผมชอบมากเลยครับคือบ่งบอกถึงอุปกรณ์ที่เรียกว่า AED
ครับ
นะครับที่จะช่วยชีวิตเรื่องของกระตุ้นหัวใจนะครับเวลาที่ช็อกนะครับหมดสติเนี่ยนะฮะโอ้โห
ใช่ครับ
นี่บอกเสร็จเลยว่าอยู่ตรงไหนผมสมมติว่าผมเลือกนะฮะเอาสมมติเอาที่รัฐสภาผมกดไปที่รัฐสภาเสร็จปุ๊บนะครับความน่าสนใจก็คือมันจะบอกตำแหน่งเลยว่ามันอยู่ตรงไหนของรัฐสภานี่ครับขึ้นมาเลย
ครับ ครับ ครับจุดนี้ต้องเรียนก่อนนะครับว่าคำว่าเครื่อง
อืม
AED เนี่ยพี่น้องประชาชนหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก
อืม
ให้นึกภาพว่าเวลาที่ไปโรงพยาบาลหรือดูในหนังก็ได้ฮะเวลาถ้าเผื่อคนไข้ หัวใจหยุดเต้นหรือเต้นผิดปกติหมอจะใช้อุปกรณ์หนึ่งช็อคปึ้ง
อ่าอ่า
อันนั้นคือหมอใช้แต่ว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย ในระบบ เรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์เนี่ยมีการพัฒนาให้ประชาชนใช้ได้เขาเรียกว่าเป็นเครื่อง
อืม
ฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติซึ่งประชาชนใช้ได้วันนี้เนี่ยคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยก็ได้ออกกฎหมาย
ครับ อืม
ให้อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาล ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับ ยาสามัญประจำบ้านประเภทหนึ่งซึ่งประชาชนสามารถใช้ได้
อืม ครับ
ได้วิธีการใช้ก็ไม่ยากคราวนี้
ครับอืม
เมื่อประชาชนใช้ได้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการติดตั้งในที่สาธารณะใช่ไหมครับสพช.เองเนี่ยก็พยายามที่จะ
อืม อืมครับ
คุยกับหน่วยงานต่างๆที่ซื้ออุปกรณ์ชิ้นนี้หรือว่ามีแม้ทั้งตัวแทนจำหน่ายในการขายเนี่ย
ครับ
ให้เอามาลงทะเบียนว่าอยู่ตึก้ไหนอยู่ชั้นไหนอยู่ตรงไหนนะครับ
โอ ครับ อืม ครับแล้วข้อมูลเหล่านี้ก็จะมาโชว์ให้เราเห็นอ๋อ
ใช่ก็จะมาโชว์ในแอปพลิเคชันตอนนี้อยู่ในระหว่างของขั้นพัฒนาเพราะว่าเราก็ใส่ไปประมาณสักยังไม่ถึง100แต่ว่าในตัวเลขจริงอาจจะเป็นพัน
อืมอืม
หรือหลายพันเนี่ยซึ่งเราจะพยายามที่จะ
อ่า อัปเดตข้อมูลมา
อัปเดตข้อมูลตรงนี้เอามาให้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
นะครับ นะครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมขอเน้นย้ำนะฮะว่าทุกครั้งที่ท่านโทรไปที่1669อย่าคิดว่าเป็นการเรียกรถพยาบาลนะฮะแต่ขอให้รู้ว่าหมายเลขนี้ท่านเหมือนกับคุยกับคุณหมอเลยเพราะฉะนั้นอาจจะมีข้อมูลจำเป็นนะครับบางอย่างที่ต้องสอบถามอาการเบื้องต้นนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองและที่ความทันสมัยนอกจากนั้นนะครับเรื่องหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันที่ผมเล่าให้ฟังนี้ครับทีนี้มาถึงเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของอาการที่เรียกว่าฉุกเฉินวิกฤตนะครับเอ๊ะตรงไหนเรามีสิทธิ์ที่จะเข้ารักษาพยาบาลได้อันนี้ให้คุณหมอเล่าให้ชัดๆเลยว่านะครับยังไงคือวิกฤตครับ
ครับ คือต้องเรียนนะครับว่าเวลาเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็จะมีจากน้อยไปหามาก
อืม
ความหมายคือว่าก่อนจะตายเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ๆก็จะตายทันทีถูกไหมครับยกเว้นอุบัติเหตุชนโครมเลยทีเดียวเนี่ยก็อีกเรื่องนึง
<laughs> ครับครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
ในระดับของการเจ็บป่วยนั้นเนี่ยอาจจะมีเจ็บป่วยเล็กน้อยเจ็บป่วยปานกลางหรือว่าป่วยหนักหรือว่าป่วยวิกฤตอันนี้เป็นแบบภาษาที่ผมพูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
คราวนี้ ในเรื่องของการเจ็บป่วยใครป่วยไม่สบายไม่ว่าจะเป็นป่วยหรืออุบัติเหตุก็ตามเนี่ยก็แนะนำให้โทร 1669 เพื่อจะขอคำแนะนำว่าอย่างนี้จะต้องทำยังไงจะไปต้องไปหาหมอไหมหรือต้องมีรถฉุกเฉินไหมอะไรต่างพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
ทางศูนย์169เองเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์เบื้องต้นว่าอาการนี้เป็นแบบไหน
อืมอืม ครับ
ก็จะส่งรถหรือว่าพาหนะมาตามความเหมาะสมเช่นฉุกเฉินวิกฤตต้องส่งหมอมาส่งพยาบาลมาถ้าเป็นฉุกเฉินระดับอื่นที่ระดับปานกลางก็อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่
อ๋อ
ที่เป็นระดับเจ้าหน้าที่มาก็เรียกว่าทรัพยากรอาจจะต่างกัน
อืมอืมอืม
คราวนี้เนี่ย โดยชื่อฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยมีสิทธิ์ทุกที่เนี่ยเป็นอีกอันหนึ่ง
ครับ อืม อ่านว่ายูเซฟใช่ไหมฮะ
เป็นอีกอันหนึ่งซึ่ง
อ่า
รัฐบาลปัจจุบันนะฮะได้มีการ เริ่มโครงการนี้คือต่อยอดมาจากโครงการในรัฐบาลก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าปัจจุบันใช้ชื่อว่า
ครับ
UCEP ย่อมาจาก
อืม
Universal Coverage for Emergency Patient
ครับ
ความหมายก็คือว่าเวลาท่านเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุฉุกเฉิน
อืม
แล้วเวลาไปเข้าโรงพยาบาลของรัฐเองหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยถ้าโรงพยาบาลรัฐอาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายตามสิทธินั้นนะครับแต่ว่าถ้าในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นซึ่ง
อืม ครับ อืม
ตรงเนี้ยถ้าปกติแล้วเนี่ยเวลาไม่สบายเนี่ยท่านต้องจ่าย
อืมอืมอืม
คือต้องเรียกว่า
เราต้องรับผิดชอบตัวเราเองว่าเข้าเอกชนนะฮะ
ต้องรับผิดชอบตัวเอง แต่คราวนี้เนี่ยพอ ไปเข้าโรงพยาบาลเอกชน แล้วนะครับโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมีการประเมิน
อืม
ถ้าว่าเพื่อเข้าเกณฑ์ฉุกเฉินวิกฤตปั๊บเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนจะไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่าย
อืมอืม
แต่เขาจะมาเรียกเก็บกับกองทุน
อืมอ๋อเรามีกองทุนที่จะคอยสนับสนุนอยู่
นะครับ ใช่ ใช่กองทุนปัจจุบันนี่คือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ครับ
หรือบัตรทอง
อืม
กองทุนข้าราชการหรือว่ากองทุนประกันสังคม
อืม ครับ
โรงพยาบาลเอกชนจะมาเรียกเก็บจากกองทุนคล้ายๆกับรัฐบาลเนี่ยเป็นประกันว่าถ้าเข้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ยจะมีคนตามใจ
อืม มีคนจ่ายแน่นอน
ใช่ครับอันนี้คือเป็นรูปแบบของโครงการนี้
อืม
นะคราวนี้ไอตัวคำว่าฉุกเฉินวิกฤตมันคืออะไร
มันคืออะไรนี่หลายคนสงสัยมันประเมินยากเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ครับ ครับก็ ผมให้หลักการที่ง่ายๆไว้นะครับว่า
ครับ
1หมดสติ
หมดสตินี่อยู่เกณฑ์ละเข้าเกณฑ์
ไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้สึกตัวนี่เข้าเกณฑ์แน่
คือยังไงแล้วล้มลงไปไม่รู้สึกตัวเลยนะ อาจจะเกิดจากหัวใจหยุดเต้น
อ่า
หรืออาจจะเกิดจากการหายใจที่ผิดปกติ
อ่า
เช่นมีเสมหะในลำคอที่บอกว่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งทำให้การหายใจเนี่ยไม่ปกติ
ครับ
มีการหอบหืดหอบเหนื่อยเป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ อาจจะมีอาการทางสมองเช่นมีอาการชักเกร็งหรือว่ามีอาการแขนขาอ่อนแรง
ครับ อืม
อย่างเฉียบพลันนะครับมีอาการเจ็บหน้าอกอาจจะเป็นจากหัวใจที่มีหลอดเลือดหัวใจตีบหรือว่าตันอย่างเฉียบพลันนะครับหรือ
ครับ อืม อืม
อาการอื่นที่อาจจะเกิดจากทำให้สมองทำให้หัวใจหรือปอดมันไม่ทำงานอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฉุกเฉินวิกฤต
อืม โอ
นะครับแต่อ้ย่างไรก็ตามนะครับคือ
ครับอืม
ชาวบ้านหรือว่าประชาชนเนี่ยอาจจะศึกษาจากแอปพลิเคชัน EMS 169 ก็ได้
อืม อืมอืม
หรือนะครับอาจจะโทรถามสพช.
อืม
ที่หมายเลข 028721669 ก็ได้อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่จะเป็นให้ข้อมูลหรือเมื่อไปที่โรงพยาบาลนั้นๆแล้วนะครับ
อืม ครับถามเลย
ทางโรงพยาบาล
อืม
จะมีคุณหมอ
อืมอืม
มีพยาบาลมีบุคลากรที่จะประเมินว่าอย่างเงี้ยเป็นวิกฤตหรือไม่ถ้าเป็นวิกฤตเนี่ยฮะโรงพยาบาลก็จะไม่เรียกเก็บเงิน
อืม อืม ครับ อืม ครับ
นะก็
ไม่ว่าจะรัฐหรือเอกชนนะฮะ
จะต้อง ใช่ครับแต่ว่าถ้าเผื่อสมมุติว่าเป็นไม่วิกฤตคือเป็นฉุกเฉินอื่นที่พอรอได้นะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะไม่เข้าเกณฑ์
ครับ ครับ ก็จะไม่เข้าข่าย
ไม่เข้าเกณฑ์ก็จะอาจจะมีการเรียกเก็บก็อันนี้เป็นกลไกที่เกิดขึ้นภายหลังครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นครับตัวสำคัญก็คือคนประเมินนั่นเองก็คือคุณหมอนะครับที่เราไปถึงที่โรงพยาบาลเขาจะบอกเราเองว่านี่คือเข้าเกณฑ์เรื่องของฉุกเฉินวิกฤตหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจว่านะครับคำว่าวิกฤตนั้นเป็นอย่างไรอย่างที่คุณหมอบอกนะครับก็คือถึงกับชีวิตนะครับแล้วก็ต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีไปเข้าที่โรงพยาบาลเอกชนไหนโรงพยาบาลก็จัดนะครับในการดูแลรักษาแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะมาเก็บที่กองทุนนะครับ
ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเห็นบอกว่านะครับเอาผม6อาการตามในแผ่นพับที่แจกให้ประชาชนเนี่ยนะก็มีหมดสติไม่หายใจอาการชักหายใจเร็วอ่อนแรงครึ่งซีกเจ็บหน้าอกเฉียบพลันหรือมีผลต่อระบบทางเดินหายใจระบบเลือดหรือระบบปอดนะครับอย่างนี้เนี่ยถือว่าเข้าข่ายนะครับมีอีกอันนึงครับที่หลายคนบอกว่าแม่วันนี้นะครับสภาพการจราจรนะในกรุงเทพ
ครับ
หลายๆที่นะครับติดจริงๆติดจนมีผลกระทบต่อผู้ป่วยฉุกเฉินที่จำเป็นต้องนำส่งโรงพยาบาลเรียกว่านาทีต่อนาทีเป็นนาทีเป็นนาทีตาย
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยครับเขามีการรณรงค์เรื่องของการขออำนวยความสะดวกมันเป็นยังไงฮะ
ก็ เรียนนะครับว่าในเรื่องของ การเจ็บป่วยฉุกเฉินนั้นเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องนำผู้ป่วยเนี่ยไปหาหมอ
อืม ครับ
ให้เร็วที่สุด
อืม
ซึ่งมันมี2แนวคือ1โทรเร็วหมอออกมาหาเร็ว
อืม ครับ
นะฮะดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นเร็วแต่สุดท้ายก็ต้องไปโรงพยาบาลอยู่ดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่สำคัญที่รถฉุกเฉินเนี่ยที่มีอยู่ทั่วประเทศนั้นเนี่ยต้องการ ความสะดวก
อืม
นะต้องเรียนนะครับว่ารถฉุกเฉินมีหลายแบบนะฮะรถตำรวจทหารรถอะไรต่างมันจะมีรถพยาบาลรถบริการการแพทย์ฉุกเฉิน
ครับ อืม
ต่างๆเหล่านี้ ในหลักการของข้อกฎหมายก่อน
อืม
ตามพรบจราจรทางบกเนี่ยผู้ขับขี่รถเนี่ย
ครับ อืม
จะต้องหลีกทางจะหลีกทางซ้าย
เป็นไปตามกฎหมายอ๋อ
อันนี้โดยกฎหมายต้องหลีกอยู่แล้วฮะ
เราต้องหลบให้
ต้องหลีกอยู่แล้วครับแต่ถ้าไม่หลีกก็ผิดกฎหมายโดนปรับนะครับ
ครับ ครับอืมอืมอืม
แต่ว่าโดยมนุษยธรรมแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำอีกนะมันไม่ใช่แค่กฎหมายมาบังคับนะครับ
อืม <laughs> เออ ครับอืม
คือมนุษยธรรมเนี่ยคือการบางทีเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญ
อืม
ไปวัดไม่ได้ไปอะไรต่างๆพวกนี้เราทำบุญบนท้องถนนก็ได้
อืม อืม อย่าไปคิดมากว่าเอ๊ะเข้ามาเนี่ยนะครับจะมีคนป่วยจริงหรือเปล่ายังไง
ผมว่าเอาไว้ทีหลังนะถ้าท่านไม่แน่ใจเนี่ยท่านโทรถามที่สพช.ก็ได้
<laughs> อ่าว่าหมายเลขเนี่ยมันออกไปจริงไหม
ว่ารถคันนี้เนี่ย ไปจริงไหมนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นท่านหลีกก่อน
เออ
เพราะว่าการหลีกเนี่ยหนึ่งให้ชีวิตเขาเรียกว่าให้ทางคือให้ชีวิต
ครับ อืม
นี่ถือเป็นการทำบุญนะฮะ
อืมอืมอืม
คราวนี้เนี่ย ในทั่วประเทศเนี่ยเราพยายามที่จะรณรงค์นะครับที่จะให้คนหลีกรถพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นหลีกซ้ายบ้างขวาบ้างมีหลายบริษัทเอกชน
อืม
โปรโมทเรื่องนี้แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติคือสนช.เนี่ย
ครับ อืม
ก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้จนนะครับมีข้อเสนอหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจ
ครับ
วันนี้นะครับทางในกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลเลิศศิลป์กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขร่วมมือกับกรุงเทพมหานคร
อ่า ครับผม อืม อืม
แล้วก็หลายหน่วยงานนะครับ
ครับ
มีการตีเส้นจราจร
คือตำแหน่งของที่ตั้งของสถานพยาบาลเหล่านี้ที่คุณหมอเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นจุดที่รถติดมากๆนะครับสุดยอดอ้าวอย่างเช่นตำแหน่งแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ใช่ครับสีลม
เรียกว่าสีลมเรียกว่าไม่ขยับเลยเขาทำยังไงฮะเปิดทางยังไง
ครับ ไม่ขยับ ก็ ปกติแล้วเนี่ย ในช่องจราจรจะมีการตีเส้นสีขาว
ครับ อืม
ถูกไหมฮะคือถ้าเผื่อเป็นเส้นขาวจะเป็นเส้นประหรือเส้นทึบก็ตามเนี่ยให้รถวิ่งอยู่ในช่องอย่างเช่น3เลนก็จะมี3ช่อง
อ่า ครับผม
รถก็วิ่งไปตามปกติ
อืม
ถ้าเผื่อก่อนหน้านี้นะครับเวลามีรถมาก็จะส่งเสริมให้มีการหลีกออก
อืม
แต่วันนี้เนี่ยกทมกับทางกรมการแพทย์คือราชวิถีกรมการแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแล้วก็สนชเนี่ยจับมือกัน
ครับ
ในการรณรงค์ให้มีการตีเส้นจราจรมันจะมีสีแดงนะฮะเส้นสีแดงที่มีการตีคร่อมระหว่างสีขาว
อืม โอ
แล้วเวลาสังเกตง่ายๆครับว่าถ้าเผื่อเห็นเส้นสีแดงอยู่นะถ้าเผื่อมีรถฉุกเฉินมานะท่านหลีกออกซ้ายออกขวา
้ เออ ครับอืม หลบให้พ้นเส้นสีแดงนี้อืม
ใช่ ฮะมันก็จะเกิดช่องว่าง
โอ้ครับ
นะหลังจากที่รถฉุกเฉินผ่านไปแล้วท่านก็กลับมาสู่เส้นสีขาวได้เหมือนเดิม มันเป็นวิธีที่ง่ายมากครับ
อืม เพราะฉะนั้นใครที่นะครับเดินทางอยู่แถวบริเวณที่คุณหมอว่านี้นะครับเห็นเส้นสีแดงๆที่เขาตีไว้เนี่ยนะฮะก็ขอให้รู้ว่านี่คือช่องทางด่วนสำหรับรถฉุกเฉินที่เราต้องอำนวยความสะดวกหลีกทางให้นะครับวันนี้นะครับไหนๆคุณหมอมาแล้วนะครับก็ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยคุณหมอมีคำแนะนำอย่างไรให้กับคนไทยที่เดินทางในช่วงวันหยุดหลายวันแล้วก็รถก็เยอะๆนะครับให้ปลอดภัยกับนะครับ1669นะครับ
ครับ ครับ ครับก็เรียนนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่กำลังจะต้องเดินทางไม่ว่าจะเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครหรือว่ากลับ
อืม
หลังจากที่ไปเที่ยวหรือว่าไปพบปะพี่น้องหรือว่าเป็นครอบครัวแล้วนะครับคือสิ่งที่อยากจะให้ทำคืออยากจะให้เตรียมตัว
ครับ อืม อืม
นะครับไม่ว่าท่านจะใช้รถส่วนตัวหรือว่าจะไปด้วยรถสาธารณะนะครับ
ครับ
ท่านก็ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมการให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพของท่าน
อืม อืม
เรื่องโรคนะครับที่เป็นโรคประจำเนี่ย
ครับ อืม
นะครับก็จะต้องเตรียมยาเตรียมเวชภัณฑ์ไปนะหรือว่าถ้าเกิดต้องขับรถเองหรือว่าเดินทางไปรถส่วนตัวเนี่ยก็ต้องมีการพักผ่อนที่เพียงพอมีการตรวจสภาพรถนะครับ
ครับ ครับ อืม อืม
หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มึนเมานะครับวันนี้กฎหมายเรื่องสุรานี่แรงนะครับ
ครับ อืม
มีการเป่า
อืม
แอลกอฮอล์แล้วก็อาจจะต้องมีการเจาะเลือดถ้าเกิดมีการชนกันเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมี
ครับ
การเจาะเลือดของคู่กรณีแล้วก็จะมีความผิดตามกฎหมายแล้วก็ในเด็กอายุต่ำกว่า20
อืม อืม
ปีเนี่ยจำนวนเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ก็จะแค่20มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ผู้ใหญ่50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับแล้วก็อยากจะให้
ครับ อืมอืม
เตือนกันนะครับเตือนพี่เตือนน้องเตือนเพื่อนเตือนคนที่เรารักว่าหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์อันนี้จะเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะครับเพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุ
อืม ครับ อืม
ส่วนถ้าเผื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเนี่ยขอให้จำหมายเลขฉุกเฉิน1669เอาไว้และก็
ครับทุกที่ทั่วไทย อ่า
แอปพลิเคชัน EMS 1669 อันนี้ทุกที่ทั่วไทย24ชั่วโมงครับ
ครับแล้วก็ผมจะเรียนทุกท่านทราบนะครับเป็นข้อมูลว่าอย่างที่คุณหมอบอกความพร้อม 24 ชั่วโมงไม่ใช่เพียงแค่รถอย่างเดียวทางเรือและก็ทางอากาศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยครับ
ครับก็
ก็สุดท้ายนี้ครับอยากให้คุณหมอฝากถึงความมั่นใจนะครับกับพี่น้องคนไทยกับการได้รับบริการเขาบอกว่าแหมบริการฟรีรวดเร็วปลอดภัยลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บซ้ำนะฮะกับ1669หน่อยครับ
ครับก็เรียน พี่น้องประชาชนนะครับว่าหมายเลขฉุกเฉิน169เป็นบริการฟรีนะครับที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถที่จะโทร ประสานหรือขอความช่วยเหลือผ่านหมายเลข 169 หรือว่า EMS 169 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทั่วประเทศนะครับซึ่ง ในทีม 169 เองเนี่ยก็จะมีภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐอื่นๆหรือท้องถิ่นหรือว่ามูลนิธิเนี่ยจะเข้ามาเป็นประสานเป็นทีมงานเดียวกันนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นด้วยครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะมีเรื่องราวดีมาคุยกันอีกนะครับผู้ชมครับทั้งหมดนี้ครับคือของขวัญปีใหม่ที่ทางรายการนะครับรักเมืองไทยขอมอบให้กับทุกท่านเดินทางไปกลับเยี่ยมบ้านนะครับพักผ่อนหย่อนใจหรือไปท่องเที่ยวครับด้วยความปลอดภัยยังไงก็ฝากไว้นะครับเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร
ครับขอบคุณครับ
1669 นะครับเดินทางปลอดภัยปีใหม่นี้อย่างแน่นอนครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมและคุณหมอต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับในวันปีใหม่ปีนี้ครับสวัสดีครับ